สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและพี่ๆรู้จักคำว่า Ergonomics กันไหมคะ และคำนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไร และจะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวแอมพาไปรู้จักกับคำคำนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คำว่า Ergonomics หรือว่าในภาษาไทยเรียกว่าการยศาสตร์ ซึ่งแปลว่าการจัดหรือปรับสภาพแวดล้อม หรือการปรับปรุงอุปกรณ์ให้เข้ากับการทำงานของเรามากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการปรับสรีระของร่างกายของเราค่ะ วันนี้เนี่ยแอมจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการนำหลัก Ergonomics เนี่ยมาปรับใช้กับพนักงานออฟฟิศค่ะ โดยหลักการที่แอมนำมาเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 7 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ คือการปรับโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานของเราเนี่ยควรที่จะมีพื้นที่กว้างมากพอสำหรับการวางเอกสาร วางจอคอม หรือว่าใต้โต๊ะทำงานของเราเนี่ยควรที่จะมีพื้นที่สำหรับการสอดขาเข้าไปได้ข้างใต้นะคะ เพื่อทำให้การนั่งของเราเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ การเลือกเก้าอี้ เก้าอี้ของเราเนี่ยควรที่จะเป็นเก้าอี้ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ หรือว่ามีพนักพิงหลังพิงศีรษะนะคะ จะได้ทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าหลังของเราเนี่ยทำงานลดลงนะคะ วิธีที่ 3 การปรับท่านั่ง ท่านั่งของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในทางของ Ergonomics นะคะ ที่จะช่วยทำให้เรานั่งทำงานได้สุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ 4 การปรับสภาพแวดล้อมของบนโต๊ะทำงานนะคะ เราควรที่จะทำให้บรรยากาศบนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยไม่ตึงเครียดมากจนเกินไป จะได้ทำให้การทำงานของเราเนี่ยราบรื่นตลอดทั้งวันนะคะ วิธีที่ 5 การพักจากการทำงานนะคะ เวลานั่งทำงานเนี่ยเราไม่ควรจะนั่งเกินกว่า 8 ชั่วโมง เราควรจะลุกออกจากที่นั่งทำงานทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ วิธีที่ 6 การแบ่งงานในแต่ละวันนะคะ หรืออย่างเช่นการทำ list to do ในแต่ละวันเนาะ เราจะได้เช็คได้ง่ายๆว่าใน 1 วันเนี่ยเราต้องสะสางงานอะไรบ้าง ทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการจัดการนะคะ วิธีสุดท้ายวิธีที่ 7 นะคะ ก็คือการยืดกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการนั่งทำงานได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ทาง Ergonomics ที่แอมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆเนี่ยจะลองนำไปใช้กันในออฟฟิศดูได้นะคะ ใครใช้แล้วได้ผลยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันข้างใต้ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย